เรานี้เราจะพานั่งรถไฟ จากมหาชัยไป
ตลาดพลู
ตลาดพลูด้วยนะครับแต่ว่าระหว่างรอรถไฟนี่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเล่นก่อน
จะเล่นมหาชัยก่อนนะครับนะฮะ
เพราะว่ารถไฟออก 9:30
เพราะว่าของมหาชัยก็ไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกัน
เฮ้ย
บ้านเราโอเคไปครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มหาชัยครับผมแถวตลาดมหาชัยครับ เราได้รอบ 9:35 นะครับผม เอาแล้วต่างขึ้นก่อนได้ทำเลแล้ว
เฮ้ยเปิดหน้าต่างหน่อยเพื่อน เปิดหน้าต่าง หายใจไม่ออกเพื่อนเปิดหน้าต่างหน่อย เปิดหน้าต่างเพื่อน
รถไฟไทย <laughs> เปลี่ยน
อันที่สอง เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย แจ๋วเว้ย
แอลกอฮอล์
เออ
นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับเราก็จะนั่งหลับนะแต่คนนี้ก็ถ่ายรูปอยู่ฮะสาวๆรถไฟเยอะ ตอนนี้ง่วงนอน ทั้งง่วงทั้งหิวเลย ถึงแล้วดีนะลืมตามาดู หิวแล้วหิวแล้ว เรียบร้อยแล้วครับมาถึงตลาดพลูจนได้ นี่ครับร้านนี้ จะไปทำการบ้านมาแต่ว่าจะมาชิมด้วยกระเพาะปลาหนังหมูใช่ไหมครับคุณป้า เอาเป็น เส้นหมี่หนึ่งครับ
เอา 60นะคะเอา50 60
เอา50ครับ มาแล้วอันนี้ดีมากเลยเขามีถุงมาให้นี่คือเอาไว้ใส่สำหรับใส่กระดูกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมให้ดู แต่จริงร้านนี้ชื่อร้านขันโคกด้วยนะครับหรือร้านน้ำขันแต่ปกติแล้วสมัยก่อนคือนี่ เขาเสิร์ฟน้ำเป็นขันอย่างนี้ ขันโคกไงเคยเห็นที่ไหนไหมขันโคก เดี๋ยวเรามาชิม กัน
เฮ้ยกูแบ่งนะ
เออลองแบ่งดินี่ดูหนังหมูดิ
หนังหมูดิต้องหนังหมูกูขอหน่อไม้เยอะหน่อยได้ปะ
จัดไป
ไม่อร่อยบอกอร่อยอร่อยบอกอร่อย
<laughs> เฮ้ยมึงต้องลองหนังหมูเว้ยร้านนี้
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวขอชิมหนังหมูก่อน อืม มันไม่เหมือนกับเพาะปลาไอ้ที่โต๊ะจีนอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะเข้มข้นเข้มข้นมากเว้ย
ไหนกูชิมบ้างดิ ไหนกูลองดิ
มึงลองอ่ะมึงลอง
ลองบอก
มันเข้มข้นมากเว้ย
หมดแล้วอ่ะ เราไปต่ออีกร้าน
ร้านอะไรนะเพื่อน
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ไปแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณเขาครับ เมื่อกี้จะจ่ายตังค์แล้วเขาไม่เอา
เขาไม่เอา
เรายัดเยียดนะว่าเอาแต่เขาไม่เอา ไป ร้านต่อไปอยู่ฝั่งนู้น เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ถ้าใครมีโอกาสก็แบบไม่จำเป็นต้องนั่งรถไฟเหมือนเราก็ได้นะ
ใช่
แบบว่าขับรถมาเลยอะที่จอดก็คือซอยอะไรนะ
ทอดไทย
เทิดไทย
ทอดไทย20
เออเทิดไทย20
เข้าไปถึงประมาณ10 เมตรอยู่ซ้ายมือเลยเจอร้าน
ใช่ใช่ซ้ายมือเจอเลย
ชั่วโมงแรก40 บาทชั่วโมงต่อไป20 บาท
ใช่
อยากได้หมวกสวยๆใส่
มัวตัวนี้ดีกว่าวะ
ไอ้มันสิงโตนำโลกนี่ว่ะ <laughs> เอาไหนดีวะเราไหนดีวะ
เฮ้ยรอวะรอวะรอวะ
ไปเดินออกจากร้านเลยปะ
รอวะ เฮ้ยบ้า
คืออยู่ช่วงระหว่าง ทางกั้นรถไฟเลยนะฮะใกล้ๆเลยนี่เลย ร้านก๋วยเตี๋ยว มาม่าก๋วยเตี๋ยวมาม่า ไปจัด
สวัสดีครับขอนั่งก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ให้ถังน้ำปุ๋ยหลองกล้วย
นี่ครับ
อ๋อ
บริการคุณ
อันนี้ที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามาร้านนี้จะมีน้ำอันนี้ละน้ำเลยนะครับ
น้ำหลองกล้วย
ลองกล้วย
หล่อน้ำกล้วย เป็นน้ำสมุนไพร
สมุนไพรไม่หวานมาก บรรยากาศก็เหมือนแบบกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้าน
มาแล้ว
มาแล้วมา
อันนี้อะไรอันนี้เมนูอะไรนะ
เล็กเกี๊ยว หืม เฮีย
อ้าวคุณด่าทำไม
ร้อน ไอ้สัส สดซะเต็มเลย อืม อร่อยจริงเพื่อนมึงชิมเดี๋ยว
เป็นไง
มึงไง
เขาเรียกว่าอะไรเชงเหรอเชงเชง
เชงเชง
เข้าใจคำว่าเชงเชงไหมครับ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ไม่มีรสชาตินะมันคือแบบน้ำต้มกระดูกแบบอร่อยอ่ะ
คือดีอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
น้ำอร่อยอ่ะ
ดีอ่ะ
แนะนำเลยร้านเนี่ย
ทำไมต้องดูครับผมมาแล้วพี่เย็นตาโฟ ไงล่ะอันนี้เป็น อยากให้ดูนี่ก่อนดีกว่า ลูกชิ้นเส้นอ่ะปลาเส้นเนาะ
อืมอืม
แล้วก็อันเนี้ยสดๆนะขอลวกแล้วก็มานั่งตัดให้สดๆต่อชาม ผัก
เป็นไง
โดน
แจ๋ว
เขา กรอบไปด้วย ไว้ก่อนครับ
อืม เป็นไง very good
เดี๋ยวคุณเราขอกินก่อนเอามาทานก่อน
เออ เออเออ
โอเคเรียบร้อยหมดไปแล้ว คุณป้าใจดีด้วยเห็นเรามาถ่ายป้าก็แถมน้ำนี้ให้มากินอีกนะครับเพราะเราบอกว่าเราชอบ แล้วก็ให้เกี๊ยวมากินเล่นอีกไว้เดี๋ยวจบตอนนี้เราไปต่ออีกต่ออะไรข้าวมันข้าวหมูแดง
อืมที่เขาอยากกิน
เขาว่าตัวเองอะเหรอ <laughs> ไอ้เขารู้หมดแล้วนะเราเป็นอะไรกันเนี่ย
เอ้ยนี่กูอยากกินอ่ะอะไรวะ
<laughs> อ่ะร้านเป็นร้านอาหารตามสั่งแต่เป็นร้านอาหารตามสั่งที่แบบไม่เห็นแล้วไม่เหมือนใครอ่ะ
เออ
ไปนี่ป้าให้มา นี่เลย
เบิกมันก็เต็มสูบเลย
ร้านนี้ที่บอก คือ อาหารตามสั่งแต่ว่าไม่เหมือนใคร
อยากกินอันนี้ เฮ้ยอันนี้ปูอ่ะ
ปู เข้ามากินในร้านนะครับผมเข้ามาแล้วครับ ร้านแสบตลาดพลูครับ Hey you what's up man
โอ้ยเฮีย อิ่มแล้ว
ดูร้านนี้สิจะรอดไหมเนี่ย
กับ
ดูแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ปลาหมึกสดผัดพริกกระเทียมยำปลาดุกฟู
อันนี้ไก่บ้าน
ไก่นาทอดกะทิทอดสมุนไพร
สมุนไพร ผัดสมุนไพร
ปูผัดผงกะหรี่ดูกระเชียง
แล้วนี่
กุ้งทอดกระเทียม
เฮีย
สตอปลาสตอโอ้ยตายแล้ว ยังไงมึงไหวไหม
ไหว
สู้ตาย
เกิดมาเพื่อแดกแล้ว
นี่
หล่อมึงกล้วย
อยากกินอันนี้ให้ดู กิกะมอคานัท นี่เลย
ไหนลอง
ไข่เน้นๆไข่เน้นๆ ไข่ไก่เน้นๆ
ไม่เคยแดกเลยเนี่ย เงียบ
อันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ถ่ายแล้วกินก่อนแล้วค่อยมาถ่ายร้านต่อไป
ยังไม่อิ่มเลยว่ะ
เป็นไงวะ ยังไม่อิ่มได้วะ
เฮ้ยอยากกินข้าวหมูแดงต่อ
จัดไปสิอันนี้มันเทียรี่ป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่
น้ำตาน้องอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงมึงใส่แว่นใส่หมวกเทียรี่เนี่ย
เอาเหรอเทริยองเลีย
อ่ะไม่ใช่เหรอต้องรีอะไรวะ ไปเราไปต่อกันแล้ว ครับผมเช็คบิน
Let's go
ไป เราไปต่อไหนวะ ข้าวหมูแดงใกล้ๆ
เดินไปอีก2ชั่วยาม
สองถ้วยยำ คือถ้าแปลเอาสองลี้ถ้าแปลเป็นไทยคือ
2 ลี้อ่ะ 50 เมตร
<laughs> เอาร้านไหนดี
อันนี้
ระหว่างรอโต๊ะข้าวหมูแดงเรามาชิมนี่ อิ๋วกล้วยป้าครับอิ๋วกล้วยนี่มันคืออะไรครับ
ซาลาเปาทอด
เป็นซาลาเปาทอดอ๋อ
แป้งข้าวเหนียว
อันนี้เหมือนกันไหมครับ
คนละไส้
อ๋อคนละไส้
อ๋อเป็นไส้
อันนี้ไส้ถั่วเขียวกวนถั่วลิสงใส่งา
อ๋อเอาอย่างละสักอันนะครับ
อย่างละหนึ่งครับ โอ้ แล้วผมจะเอาไว้ถ่าย อ๋อเท่าไหร่ครับ นี่ครับคืออิ๋วกล้วย ลักษณะคล้ายๆกะหล่อจี้อ่ะแป้งเป็นซาลาเปาทอด
เงียบ โอ้โหรู้เลยสัตว์ร้อน
ร้อน <laughs> อร่อยอร่อย เหนียวเหนียว
ขอกูชิมซิมเบิง
เป็นไง นิ่มเนาะ
เออพี่ยังไม่เคยแดกว่ะ
เหมือนโมจิป่ะ
เฮ้ยอร่อย
เหมือนโมจิเนื้อเหมือนโมจิ
แต่ข้างนอกมันกรอบ
เออ
แล้วก็ข้างในมันหวาน
เออ
หวานจากแบบที่ใครคิดไม่ออกก็คือเหมือนไส้หนุ่มเทียน
เออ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 
เออ
มาลองเลยกับนี่ ตลาดพลูไส้ถั่วลิสงงาใส่งาดำถั่วเหลือง มาแล้วได้โตแล้ว แม่ค้าน่ารักวะ
น่ารัก
เอ้
เช็ดให้ด้วย
ยไหวเปล่าไอ้รุ่น
เอ้ย
ข้าวหมูแดงมาแล้ว
แม่งเอ้ย
นี่อันนี้ร้านข้าวหมูแดงสุนีร้านนี้ประวัติยาวนานมาประมาณที่ทำกันบ้านมานะ
สุนี ไหนเล่าสิ
น่าจะตอนนี้จะประมาณ112 ปีแล้ว
โอ้แสดงว่าข้าวไอเมนูเนี้ยมันมีมานานแล้วนะ
ใช่อันนี้คือแบบดั้งเดิมเลย
น้ำซอส
เดิมๆของ
น่ากินนะ จัดไปหนึ่ง
นี่มีแบบนี้นะ
เออ
แบบว่าน้ำส้มใส
กูชอบแบบนี้ว่ะ
เออ
ลองหมูแดงเลยนะครับ
เจ๋วไหม
หมูนิ่ม
นี่จัดบ้างเราลองชิมบ้าง
หมูนิ่ม
โทษมา
นิ่มไหม
เฮ้ย
เนาะ หมูมันบ่มมา100 กว่าปีอ่ะ นิ่มจัด
กินก่อนเดี๋ยวไปต่ออีกร้านหนึ่ง
มึงคำเดียวหมดได้ปะ
เสือกอะไรเสร็จแล้วไอ้หมดเออ เฮ้ยปากมันก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ยคลองอ่ะ
เป็นไง
ปากจะไหล
อร่อยเหรอวะ
ร้อน